では、始めましょうか。消え去りなさい。
まだ終わらないわよ。私の計算は完璧よ。
かり目にはすべて
ちょつけるといい。
叩き潰して差し上げます。よくも邪魔をしてくれましたね。小声がうるさいですね。
は完璧よ。
すべて叩き潰して差し上げます。消え去りなさい。
まだ終わらないわよ。
消え去りなさい。
私の計算は完璧よ。
行きますよ。あらら。
逃がさない。
みんな、頭上に気をつけろ。
計算が。
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Blue Archive กันเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละคร Wakamo หรือว่า Wakamo แห่งเจ็ดอาชญากรนั่นเองนะครับผม <laughs> เป็นไงล่ะผู้คุณดีใจกันละสิ ก็เป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่ผมยังไม่เคยรีวิวเลยนะผมรู้สึกว่าจะมีคนขอมาด้วยนะตั้งนานแล้วแต่ตอนนั้นนะมันรู้สึกว่าผมปฏิเสธไปนะเพราะว่าดาวมันน้อย แต่ที่ผมมาทำ Wakamo เนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกเสียดายนะที่แบบผมจะไม่ได้รีวิวตัวนี้นะมันเป็นตัวที่เล่นได้นะใน Arena season เนี้ยไม่รู้ดีความรู้สึกผมคิดว่ามันน่าจะไหวนะถึงดาวผมมันจะน้อยก็เถอะผมลืมไม่อยากรีวิวไงแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผมรีวิวตัวแปลกๆมาเยอะเนี่ย <laughs> น่าจะไหวนะครับผมจะพยายามทยอยรีวิวตัวที่มันเล่นได้เรื่อยๆนะใน Arena เนี่ยผมจะพยายามทยอยทำเรื่อยๆแต่ว่าผมจะไม่ spoil นะผมว่าผมจะทำตัวไหนนะเดี๋ยวมันจะไม่สนุกไง คือแบบว่าถ้าใครสงสัยนะว่าผมไม่เปิด L2D Wakamo เต็มเนี่ยเพราะว่ามันมีช็อตหนึ่งที่แบบมันซูมไปที่หน้าอกไงเดี๋ยวผมโดนแบน <laughs> เอ้ยมันโดนจริงนะเว้ยเดี๋ยวผมเลยไม่เปิดไงเดี๋ยวมันโดน YouTube แจ้งอันนี้จริง
はい。先生のためならいくらでも。
โอเคโมเดลรูปร่างหน้าตาของตัวคุณเธอก็ประมาณนี้นะผมเรียกได้ว่าสวย <laughs> สวยมากๆ <laughs> โคตรสุด คุณจะได้เห็นร่างนี้เนี่ยตอนที่ Wakamo ร่างนี้นะตอนที่อยู่ที่อีเวนท์ อะบิดอสรีสอร์ทนะครับผมในเรื่องกิจกรรมอ่ะก็สามารถไปดูกันได้นะผมในเรื่องกิจกรรมนะร่างที่มันยิงลาบูผมนัดเดียวร่วงอ่ะ ในเรื่องกิจกรรม อะบิดอสรีสอร์ทตอนที่3นะครับผมหลังจากที่ Wakamo เนี่ยโดนลาบูรับจ้างมานะผมให้จัดการกับพวกแก๊งอะบิดอสเนี่ยเป็นความบังเอิญโลกกลมพรหมลิขิตอะไรบางอย่างทำให้ Wakamo เนี่ยได้เจอกับคุณครูทำให้ Wakamo เนี่ยรู้สึกงงแล้วก็สับสนเป็นอย่างมากจนทำให้คุณเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ทำได้แต่ยืนงงในดงกระสุนทำให้ชิโรโกะเนี่ยยิงฟรีอีสปอร์ตจนทำให้พวกลาบูเนี่ยต้องแพ้ราบคาบไปอีกรอบแก๊งหมวกกันน็อกเนี่ยเลยต้องทำการถอนกำลังก่อนแล้วก็พา Wakamo เนี่ยกลับไปดึงสตินะครับผม ในเรื่องกิจกรรมอะบิดอสรีสอร์ทตอนที่4นะครับผมในศึกครั้งที่2ของ Wakamo กับพวกอะบิดอสที่ Wakamo เนี่ยคุณเธอเนี่ยเข้าใจผิดว่าพวกอะบิดอสเนี่ยเป็นแก๊งลักพาตัวในศึกครั้งที่2เลยได้เกิดเป็นร่างนี้ขึ้นมาโอ้โห ไม่อยาก spoil เยอะนะก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่าน skill กันก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่เคยรีวิวตัวนี้เลยนะครับผมร่างชุดว่ายน้ำนะถ้าเป็นร่างหลักเนี่ยผมรีวิวไปแล้วนะผมใน Arena season ที่แล้วนะ ตัวของ Wakamo หรือว่า Wakamo เนี่ยในชุดว่ายน้ำเนี่ยคุณเธอจะมาเป็นตำแหน่งของ Attacker แนวหลังโจมตีประเภทเจาะเกราะป้องกันเป็นเกราะหนักนะ อ่ะพอมาในชุดว่ายน้ำเนี่ยคุณเธอเปลี่ยนประเภทการโจมตีด้วยนะผมร่างหลักเนี่ยมันจะเป็นกระสุนฟ้าใช่ไหมแต่พอมาร่างชุดว่ายน้ำเนี่ยมันจะเป็นกระสุนเหลืองนะผมแล้วเกราะมันก็จะเป็นเกราะเหลืองนะผมจากเกราะแดงนะแล้วก็ค่า stat ของตัว Wakamo โอ้โหเลือดน้อยมากเลือดน้อยจัดเลยแน่นอนว่าที่เด่นๆก็ต้องเป็น Attack นะผมเป็นตัวสายโจมตีเนาะแล้วก็ด้วยความที่เป็น sniper ก็จะมีค่าความแม่นยำที่ค่อนข้างเยอะนะผม914นะตัวมันอาจจะดูเออๆหน่อยนะผมเพราะว่ามัน3ดาวนะ ไอ้ตรงที่มันเลือดน้อยมันอาจจะเป็นเพราะส่วนนี้ด้วยแหละดาวมันน้อยแต่ค่าความชำนาญใน arena เนี่ยมันเป็นระดับ S ไงตัวมันเลยดูน่าเล่นนะ skill X ของตัว Wakamo ชุดว่ายน้ำนะครับผมก็จะเป็นลิขิตแห่งบุปผาสีมรกต skill นี้จะเป็น skill ท่าไม้ตาย combo นะผมตัวของ Wakamo เนี่ยจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับผมจะมีทั้งหมดอยู่ที่6 step นะครับผมก็คือชุดแรกเนี่ยคุณเธอจะทำการ combo ก่อนนะผม step 1-5เนี่ยมันจะมี damage อยู่ที่ 128.91% ของค่าโจมตีนะครับผมแล้วก็ step 1-5เนี่ยถ้าศัตรูเนี่ยโดนไปเนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun ระยะสั้นนะครับผม 1.1 วินาทีนะก็คือ stun เนี่ยมันจะอยู่ทุก step เลยนะผมไม่ว่าจะเป็น step 1-5เนี่ยก็คือมันจะมีโอกาสติด stun หมดเลยนะครับผมแต่ว่าจะเป็นแค่ระยะสั้นนะครับผมแต่ว่ามันสามารถ stack กันได้นะไอสถานะ stun เนี่ยผมไปลองมาแล้วมันจะติด stun เป็น stack ได้นะผม1-5นะผมไปลองมาแล้วมันติดเป็น stack ได้นะคุ้มค่าสุดๆแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการจบด้วย step สุดท้ายนะครับผม step ที่6นะครับผมความแรง skill จะอยู่ที่ 429.7% ของค่าโจมตีนะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun ระยะยาวนะผม 4.1 วินาทีเลยนะแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน knockback ด้วยนะผมโอ้โหจะทำให้ศัตรูเนี่ยนัดสุดท้ายเนี่ยถ้าโดนเนี่ยมันจะโดนซัดปิวนะครับผม skill นี้ค่อนข้างเกรียนนะมันมี knockback ด้วยแล้วสามารถยิงศัตรูให้มันกระเด็นออกมาจากกำบังได้นะเดี๋ยวต้องไปรอดูในเกมนะผมว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูดไว้หรือเปล่านะ skill นี้ค่าคอน5นะครับผมค่อนข้างแพงนะ
この姿を早く先生にお見せしたいのです。
ต่อไปก็ skill พื้นฐานความมุ่งมั่นนี้เพื่อคุณก็ตัวของ Wakamo เนี่ยจะเป็นตัวละครที่สามารถเก็บ stack พลังโจมตีได้ด้วยนะครับผมเมื่อเวลาเนี่ยผ่านไปทุก 60 วินาทีนะ Wakamo เนี่ยจะเก็บ stack พลังโจมตีนะผม attack เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 31.5% เลยนะผมเพิ่มสูงสุด 99% buff นี้จะอยู่ไปจนกว่าจะจบเกมเลยนะผมหรือว่าตัวของ Wakamo เนี่ยโดนฆ่าตายนะแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมตัวเราจะไม่ได้แค่ buff attack แต่ว่าตัวเราเนี่ยจะได้ buff โดนความเสียหายแรงขึ้นนะครับผม 9.6% นะ stack ได้สูงสุด 28.9% โอ้โหกลายเป็นตัวบางเลยอะบางแล้วบางอีกก็คือมันเราจะโดนความเสียหายแรงขึ้นนะครับผม 28.9% นะถ้าเรา stack สูงสุดนะอารมณ์เหมือนเราเข้าสู่โหมด berserk อะครับในหลายๆเกมนะที่เราจะโดนความเสียหายแรงขึ้นด้วยเนาะรู้สึกท่านี้มันจะอิงในเนื้อเรื่องด้วยหรือเปล่านะ ท่านี้เนี่ยเราจะเห็นได้จากในเรื่องสายใยของ Wakamo นะน่าจะ คือ Wakamo เนี่ยคุณเธอเขาน่าจะเก็บอารมณ์ไว้ในใจนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ไปเดทกับคุณครูสักทีอ่ะรู้สึกว่าโชคชะตาเนี่ยจะเล่นตลกร้ายนะผมรู้สึกจะมีอะไรมาขัดขวางไปหมดเลยอ่ะ พอดูแล้วน่าสงสารมากเลยนะวากาโมเนี่ยในเรื่องสายใยอ่ะต่อไปก็สกิลรองรุนแรงแซงฤดูร้อน
小映えがうるさいですね。
เมื่อตัวของวาคาโมเนี่ยไปโจมตีศัตรูที่เหลือพลังชีวิตต่ำกว่า 30% เนี่ยมันจะมีความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นมาให้ด้วยนะครับผม 98.1% เลยนะครับผมโอ้โหนี่มันสกิล assassin หรือเปล่าวะเนี่ย 98.1% นี่ไม่ใช่น้อยๆนะเหมือนเราตีธรรมดาเข้า damage 100% ใช่ป่ะเหมือนเราตีโดน2ครั้งอ่ะในนัดเดียวอ่ะก็คือแบบว่า damage ตีธรรมดาเราอ่ะมันโดน2ครั้งในนัดเดียวอ่ะอย่างนั้นเลยนะอารมณ์เหมือนว่าเราใช้สกิล X ไปปุ๊บเนี่ยถ้าชุดแรกเนี่ยเรายิงให้มันเลือดต่ำกว่า 30% ได้เนี่ยนัดสุดท้ายเนี่ยเราแทบจะการันตีว่าเราเอามันตายแน่ๆ
相手るものバラバラにいたしますね。
ต่อไปก็สกิลติดตัวนะครับคิดถึงไม่ไหวแล้วค่ะก็สกิลติดตัวของวากาโม่นะผมจะเป็นการเพิ่ม Attack ปกตินะผม 26.6% นะ ก็ตรงนี้ก็พื้นฐานอยู่แล้วเนาะสำหรับผู้ที่มันเป็นสายโจมตีเนาะ ที่จริงตัวมันเป็นตัวตีบอสนะผมเขาน่าจะทำมาให้มันตีตัวบอสฮอนเนาะHOD อ่ะแต่ว่ามันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะใน arena นะต่อไปก็ตรงนี้ก็จะเป็นค่า stat ด้านบนนะครับผมมันจะได้หลังจากที่เราปลดปืนเป็นปีที่2เลเวลปืน max เป็น40แล้วนะครับผมตัวของวากาโมเนี่ยจะได้ค่า stat มาเพิ่มเติมนะครับผมก็จะเพิ่ม Attack ให้อีก840แต้มเลยนะผมค่อนข้างเยอะเลยนะอันนี้มันก็จะไป combo กับสกิลรองนะมันจะคิดจากค่าโจมตีเราเนาะก็ detail คร่าวๆก็ประมาณนี้คือที่มันเด่นใน arena ซีซั่นเนี้ยเพราะว่ามันเป็นตัวกระสุนเหลืองไงแล้วก็ค่าความชำนาญเนี่ยมันเป็นสีเขียวคือซีซั่นเนี้ยมันไม่ค่อยมีตัว damage เหลืองที่เอาไปเล่นใน arena ซีซั่นนี้ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็มีแต่อายเนะเนาะชุดว่ายน้ำอ่ะแต่ว่าพวกตัว striker เนี่ยมีน้อยมากนะอิวลีเนี่ยก็เล่นไม่ได้เพราะว่าค่าความชำนาญเนี่ยมันเป็นสีแดงไงวากาโมเนี่ยคุณเธอก็เลยดูโดดเด่นขึ้นมานะมันสามารถเอาไปฆ่าตัวที่มันเป็นเกราะหนักได้นะใน arena ซีซั่นเนี้ย พูดจะปวดกรามแล้ว โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปเล่นใน arena กันเลยนะครับผมว่าตัวของวากาโมในชุดว่ายน้ำเนี่ยคุณเธอเขาจะเก่งขนาดไหนนะครับผม งอเนี่ยเป็นงานถอดหน้ากากเนี่ยเป็นงานน่ารักไหมล่ะ <laughs> ถ้าเป็นนักเรียนที่ใส่หน้ากากเนี่ยเราสามารถถอดออกได้นะผมอย่างเช่นซาโอริหรือไม่ก็อาซุโกะเนี่ยสามารถถอดได้นะเชริโน่อย่างเงี้ยเชริโน่เนี่ยสามารถถอดหนวดเชริโน่ออกได้ด้วยนะ โอเคเคลียร์นอกเรื่องแล้วงั้นก็เดี๋ยวเราไปจัดทีมกันเลยนะครับผม ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีมนี้นะผมวากาโมในชุดว่ายน้ำเนี่ยคุณเธอจะเป็นตัว damage เดี่ยวนะผมแนะนำให้เอาตัว damage หมู่ไปตัวหนึ่งนะครับผมแต่ผมเอา2ตัวเลยกลัวเปิดไม่ทันนะเอามิโนริไปด้วยเป็นตัวที่เปิดโกงมากนะมิโนริเนี่ยผมชอบมากเลยประมาณนี้ก็จะเป็นทีมง่ายๆเนาะวากาโมให้วางไว้ตำแหน่ง4นะผมน่าจะปลอดภัยที่สุดนะคือตัวมันบางด้วยแหละแล้วก็ผม3ดาวด้วยตัวมันจะเปราะมากเลยวางไว้ข้างบนเนี่ยถ้าวากาโมเปิดก่อนเนี่ยเรายิงตัวข้างบนฟรีได้เลยนะ1ตัวนะต้นเกม <laughs> โอ้ยผมจะรอดไหมเนี่ย3ดาวนะตัวมันอาจจะดูเบาๆนิดนึงนะครับผมแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็ปั้นมาค่อนข้างสุดนะครับผมยกเว้นดาวนะมันอาจจะต่างแหละแต่ว่ามันคงไม่น่าเกลียดขนาดนั้นหรอกชื่อผมดีมันก็ยังแรงอยู่แหละผมว่างั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับผมว่ามันจะแรงไหมไป let's go ก็ผมอยู่ rank Gold ครับมันก็จะเจอคนที่สู้ง่ายๆหน่อยนะครับผมคือแบบก็พูดให้ดูหล่อไปงั้นอ่ะที่จริงผมก็แบบ re-rank ลงมาแบบว่าตบคนที่อ่อนกว่าครับ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อันนี้สาระนะสาระตัวมันก็ไม่ได้แย่นะผมอันนี้มันเล่นได้นะตัวมันเนี่ย ผมแค่โดนตบมาอันดับโกเฉยๆนะไม่รู้ทำไมเขาตีกันโหดกันเกิน จริงๆที่ผมคิดเนี่ยถ้าเป็น top 100นะมันก็ยังเล่นได้นะ แต่ว่าถ้าเป็น top 50ขึ้นไปเนี่ยมันเริ่มเล่นยากแล้วนะ เราจะเริ่มเจอคนที่แบบ full มากขึ้นแล้วก็เขาก็เก่งอะมาอันดับนั้นได้อะ ก็นั่นแหละตอนนี้เราอยู่ rank Gold ใช่ไหมมันอาจจะเจอคนไม่เก่งมากนะผมงั้นก็เดี๋ยวตอนเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามพูดสาระให้เลยแล้วกันเนาะ
この幸せな瞬間。
เดี๋ยวผมจะขออธิบาย skill พื้นฐานของตัว Wakamo อีกสักหน่อยแล้วกันนะครับผม มันจะเป็น skill ที่ทำให้ตัวเราเนี่ยเก็บ stack พลังโจมตีได้นะครับผมทุก 60 วินาทีนะ 60 วินี่ก็ประมาณ 1 นาทีทุก 1 นาทีเนี่ยเราก็จะได้มา 1 stack นะ ก็คือเราจะได้มาตอน 2 นาทีจุด00โอเค ตอนนี้ก็ยิงไปก่อนนะผมดูในเกมบ้างนะ <laughs> โอเค โอ้โหฮาโนโกะจะตายแล้วนะฮาโนโกะโคตรบางเลย skill X ไปครับจังหวะนี้ติด stun นะแล้วก็ช็อตสุดท้ายstun นานขึ้นแล้วก็ติด knockback นะเห็นไหมมันจะกระเด็นครับผม แต่ว่าเมื่อกี้วาคาโมะผมยิงไม่โดนเลยวะอาสโกะมาหลบเก่งมากตะกี้นี่โอเคเหลือยูกะตัวเดียวครับผมเนี่ยถ้าเป็นช็อตเนี้ยเรายิงให้มันกระเด็นออกกำบังได้นะ แต่ว่าไม่ต้องแล้วบาบเข้าไปนี่ไงเมื่อกี้นี้มันมีความเสียหายดิ้งขึ้นมา2ครั้งเลยนะskill รองเราทำงานนะครับผมจากการที่เรายิงศัตรูที่มันเลือดต่ำกว่า 30% นะเมื่อกี้เหมือนเรายิงโดน2นัดนะโอ้โหเปิดมาก็ชนะเลยอ่ะ เป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมสำหรับการตบคน rank Gold ในคลิปนี้ โคตรน่าบวกเลยทีมนี้ โอเค ถ้าชนะคนนี้ได้ผมจะไป top 100นะผมโอเคมาคุณเพโกะเข้าสู่เกมที่2นะผมคนดูน่าจะเข้าใจเกี่ยวกับ skill พื้นฐานของตัว Wakamo แล้วเนาะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูเกมก่อน โอ้โหโดนคาดีเอาอย่างนี้ก็ใช้ skill Minori แทนดิเอาเรียบร้อยครับผมโอเคเก็บชุนไปได้เลยครับผม โอ้โหตายเลยเว้ยโคตรแรงอ่ะโอเค skill X ไปครับผมลิขิตแห่งบุปผาสีมรกต stun ไปโอเคตายแล้วผมไม่ต้อง stun นะโอเค2-2เท่ากันเลยนะแต่ว่าตัวผมมันยิ่งเบาๆอยู่อ่ะมัน3ดาวเองนะโอ้โหอะไรวะน่ะ ชิโรโกะโดนเถอะหมูไม่โดนมาหลบได้ คนดูดูดิครับ จะตายแล้วมันโดนตัดเลือดด้วยโอ้มันกินยานอนหลับแต่เลือดมันรีนิดเดียวนะมันโดนตัดเลือดไงโอ้โหชิโรโกะเธอเริ่มมาหลบได้ด้วยเหรอวะโอ้โหเอ็งเปิดโปรปะเนี่ยเดี๋ยว skill พื้นฐานมันจะมาแล้วนะเราจะได้ attack เพิ่มขึ้นนะรอก่อนรอก่อน ประมาณ2นาทีเอ้ยอย่าเพิ่งใช้ได้ไหมโอ้น่าจะรอ buff ก่อน โอเคโอเคตายเลยไหม โอ้ไม่ตายโอ้โหโอเค skill พื้นฐานมาแล้วโอ้โหออร่าสีแดงมาเลย อ๋อใช่มันเป็น knockback ใช่อ๋อมัน knockback ไปมันจะได้ยิงชิโรโกะอ๋อโอ้โหสวยสวย เฮ้ยแต่ว่าชิโรโกะมันมีโปรอ่ะเลือดเหลือหนึ่งอ่ะตัวมันเกรียน อ่ะเรียบร้อยรอเวลานี้ไม่นานแล้วนับถอยหลังเวลาตายได้เลยชิโรโกะ ออร่าใครจะแรงกว่ากันว่าออร่ามันติดตัวยาวเลยนี่ว่าดู Wakamo ดินี่มันมีออร่าสีแดงติดตัวยาวเลยถ้าเราใช้ skill พื้นฐานนะสวยว่ะดูดิอย่างสวยอ่ะ งอเป็นไงเหมือนมีฮาคิราชันเลยโอ้โหถุยไม่ใช่ <laughs> ถ้ามันเป็นสายฟ้าสีดำอ่ะใช่อยู่
この勝利を。
โอ้โหชัยชนะครั้งนี้มอบให้กับคุณท่าน damage เยอะสุดนะครับโอ้โหดูดิ damage เท่าไหร่อะครับช่วยบอกผมทีดิ อะไรนะ16 ล้าน คือเวอร์เกินอ่ะทำไมมันดูเวอร์กว่าชาวบ้านเขาวะ ป่าต่อไปตาหน้าของจริงครับผมตาหน้าเนี่ยจะเป็นอยู่ใน top 100แล้วอันนี้มันยัง rank Gold อยู่นะเป็น rank ที่แบบ rank กระจอกกระจอกอะ ขอโทษด้วยนะขอโทษนะอันนี้ผมแค่จะพูดให้มันปั่นๆเฉยๆนะไม่ได้แบบจะด่าแบบจริงๆจังๆนะโทษทีโทษทีครับผมผมแค่พูดให้มันเอาฮาผู้คุณยังไม่เข้าใจอ่ะ โอเคตานี้เขามีชุนอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะผมจะเอาเป็น Utaha มาละกันนะผมแล้วผมจะสลับมาเป็น Yuuka มาเป็น Marina นะผม Marina อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเคผมคิดว่ามันไม่น่าจะโดน burst ทีเดียวตายหรอก Marina เนี่ยแล้วก็เขามีอาเยเนสด้วยนะเอา Marina เนี่ยมาทนอาเยเนสได้อยู่นะใช่ผมลืมบอกตรงนี้ไปนะไอ้ skill พื้นฐานของ Wakamo เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ stack ขั้นที่3ได้นะก็คือมันจะไม่ทันนะใช่ไหมคนดูก็คือเวลาในเกมเนี่ยมันจะมี3นาทีใช่ไหมเนี่ยขั้นที่3เนี่ยคือมันจะไม่ทันนะผมเกมมันจะจบก่อนนะก็คือเกมที่มันมี3นาทีเนี่ยคือมันเป็นไปไม่ได้นะผมที่มันจะ stack ขั้นที่3เนี่ยมันต้องเล่นเกมที่มันมีเวลามากกว่า3นาทีอ่ะ ก็คือเขาทำมาเล่นใน raid boss เลยนะที่มันมีเวลามากกว่า3นาทีอะใช่ไหม โอ้โหโดนขัดด้วยอะรู้ดีด้วยนะโอ้โหแล้ววิ่งไปตรงนั้นด้วยอะโอ้โหเขาทำดีมากเลยเนี่ย ก็คืออย่างน้อยอะใน arena มันได้แค่2ขั้นนะผมขั้นที่3เนี่ยมันไม่ได้ก็คือเกมมันจะจบก่อนเนี่ย เดี๋ยวรอดูจังหวะนี้นะมันจะยิงได้ไหม คิดว่าตายไหมน่าจะตายเลยนะปับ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  stun เข้าไปซ้ายตรงซ้ายตรงโอเคตายเลยโอเคสายฟ้าก็ยิงปิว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 แตก โอ้โหชนะ3ตาติดเลยเว้ยแบบไม่ต้องตัดเลยอ่ะโอ้โหทำได้ไงวะเนี่ย
どうしました？
โอ้โหเนี่ยชนะ3ตาติดเลยอ่ะโอ้โหนี่ขนาด3ดาวเนี่ยผมยังเล่นได้เก่งขนาดเนี้ยมันชำนาญด้วยแหละในซีซั่นเนี้ยผมก็บอกไปแล้วไงว่ามันเล่นได้เนาะตัวเนี้ย Wakamo ตัวเนี้ยตัว damage เหลืองเอาไว้ยืนพื้นอ่ะตัวอื่นมันเล่นยากนะก็จะมี Wakamo นี่แหละที่พอเอามาเล่นได้นะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับผมแต่ก็มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะว่ามันไม่ใช่ตัวที่แบบเหมือนตัวเทศกาลนะที่มันจะมีคนแบบปั้นกันหรือว่าสุ่มกันแทบจะยกเซิร์ฟอ่ะ ต้องเป็นคนที่อวยเนาะถึงจะมีแบบปืน3แล้วก็เอามาเล่นใน arena เนี่ย โอเคมาเข้าสู่เกมที่4นะผมเจอกับคุณเนโกะมาตะ <laughs> น้องแมวใน Select So Zero ป่ะ โอ้โหแสนโอ้โหหน้าเองดิดูดิครับผมจะชนะอีกแล้วอ่ะโอ้อันนี้ top 100นะเนี่ยคือ Minori อ่ะมันเปิดก่อนด้วยนะครับวงมันกว้างมาก จังหวะนี้ skill X ครับผมดันออกจากกำบังไป stun เอาเฮ้ยโอ้โหไม่ต้องดันเลยเว้ยโอ้ตายเลยครับผมโอ้โหเฮ้ยก็แรงนี่ว่ะอันนี้ตายคากำบังเลยครับผมไม่ต้อง knockback นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้มันทันนะมันทันเลือดเหลือหนึ่งโอเครีบทำให้เรื่องมันจบกันดีกว่าครับผม เรียบร้อยครับผมโอ้โหชนะ4ตาติดเลยว่ะโอ้โหนี่มันอะไรกัน
みんなご苦労様でした。
เนี่ยครับ4ตาติดเลยครับโอ้นี่ขนาด3ดาวเนี่ยผมยังเล่นมาได้ขนาดเนี้ยโอ้มันก็เป็นเพราะความโหดของผมเองอะครับ ไหนดู damage สิ อะไรอะฮันโนโกะเล่นยังไงเนี่ย damage น้อยกว่าวาคาโมะอะกากจริงๆเลย สู้วาคาโมะก็ไม่ได้ ต่อไปเอาคนนี้แล้วกันนะผมคุณคิวคิวเขามีฮานาโกะปืน2นะน่าจะง่ายอยู่ฮานาโกะปืน3ผมยังทำ damage ไม่เท่ากับ Wakamo 3ดาวผมเลยฮานาโกะเมื่ออยู่ต่อหน้า Wakamo เนี่ยผมว่ากระจอกแล้ว เข้าสู่เกมที่5นะผมจะชนะ5ตาติดหรือเปล่ามาดูกันชึบเจอกับคุณคิวคิวนะผมชิโรโกะกับชุนฝั่งเราเปิดก่อน
どうませんか。少しめまいが。
ฮานาโกะเมื่ออยู่ต่อหน้า Wakamo เนี่ยผมว่ากระจอกแล้วผมว่ากระจอกแล้วผมว่ากระจอกแล้ว มาเข้าสู่เกมที่6นะครับผม Minori ฝั่งเราเปิดก่อนนะผมเอ้ยฮารุนะฮารุนะเฮ้ยทุกคนครับ อะไรอะไรกลัวอะไรลุยกันเลยเอ้ยเดี๋ยวมันมีสง่างามระเบิดก่อนนี่หว่าเอ้ยฆ่ามันก่อนฆ่ายูกะก่อนเร็ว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 โอเคใช้ก่อนใช้ก่อนทำไหมโอเคโอเคเองระเบิดไปโอเคระเบิดไปเองระเบิดไปเอาไงคุโรดาเตะฮารุนะ เรียบร้อยครับผมโอเคชนะไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> เอ้ยถ้า Wakamo ผม skill ไม่ทันนี่แพ้ได้เลยปะเนี่ย เกือบไปนะโชคดีนะที่ Wakamo เนี่ยเก็บยูกะให้ก่อนตายนะโอ้โหรอดไปที โอ้โห28วิถือว่าเป็นเกมที่ไวนะ เนี่ยครับโชคดีนะที่ Minori ฝั่งเราเปิดก่อนนะวิธีเลงฮารุนะคือต้องจัดการตัวมันก่อนเลยตั้งแต่ต้นเกมนะแล้วก็เอาแทงไปเยอะๆนะแทงพวกเกาะหนักหรือว่าเกาะฟ้าเนี่ยฮารุนะมันจะได้ตีไม่ค่อยเข้านะ แค่นี้เองกลัวทำไมเนาะฮารุนะ ก่อนนะผมเอ้ยฮารุนะฮารุนะเฮ้ยทุกคนครับ โอเคประมาณนี้ก่อนละกันนะ เอาล่ะก็เป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับการรีวิว Wakamo หรือว่าวากาโมชุดว่ายน้ำนะครับผมอย่างที่บอก skill พื้นฐาน stack ที่ 3 คือไม่ต้องนับแบบเอาตัดออกไปได้เลย คือมันไม่ได้ใช้นะ ถึงมันจะเพิ่ม Attack ได้เวอร์มากจริงๆ แต่ว่ามันต้องรอถึง 3 นาทีเลยนะ ซึ่ง 3 นาทีเนี่ยมันต้องเล่นใน raid บอสนะครับผม มันก็เป็นตัวตีบอสอยู่แล้วนะเขาทำมาตีบอสฮอนนะผม ถ้าตีบอสฮอนเนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่าทำไมคนไม่ค่อยเล่นกันนะ ทั้งที่มันเป็นแบบมันเป็นตัวทั้งตัวสถานะแล้วก็ตัว damage ในเวลาเดียวกันเลยนะ คือ Wakamo คุณเธอเขามี stun นะครับผม ซึ่ง stun เนี่ยมันเอาไปเล่นใน raid บอสฮอนได้นะมันต้องการพวกสถานะ CC ในการเล่นนะทำไมเขาไม่ค่อยใช้ Wakamo กันนะ ทั้งที่มันแบบเป็นตัว damage ก็ได้นะมันแรงด้วยนะถ้าแบบตอน late game อะมันแรงมากเลย ถ้าเราเก็บ stack ได้อะแล้วคิดดูดิ ถ้าเราเก็บ stack ได้ตอน 3 นาทีอะบอสมันก็ต้องเลือดต่ำกว่า 30% อยู่แล้ว เพราะเราก็ตีมาสักพักแล้วใช่ป่ะskill รองมันก็จะทำงานใช่ป่ะ ถ้าถึงตอนนั้นแล้วเราก็จะมีตัว damage หลักอีกตัวหนึ่งเลยนะใช่ไหมเขาใช้พวกคายโกะหรือว่าจะเป็นแบบโคทามะแคปในการเล่นบอสฮอนกันนะ หรือไม่ก็ชีเซชุดว่ายน้ำเนี่ย แต่ตัวพวกนั้นมันไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่นะไม่เหมือน Wakamo นะที่มันเป็นแบบมี CC ก็ได้มี damage ก็ได้นะหรืออาจจะเป็นเพราะว่า CC ที่มันใช้เล่นเนี่ยมันไม่พอหรือเปล่ามันก็เลยต้องใช้พวกโคทามะหรือว่าชิเซะแทนนะ CC Wakamo มันมีไม่พอแต่ว่ามันก็เยอะเหมือนกันนะมันก็ไม่ได้น้อยๆนะผมว่าไม่รู้ดิ CC มันอาจจะไม่พอมั้งเขาก็เลยไม่ได้เล่นกันนะ Wakamo โอเคแต่ก็เป็นตัวที่ใช้ได้เหมือนกันใน Arena season เนี้ยเล่นได้นะครับผมตัวนี้เล่นได้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะผมถ้าชอบมากก็ฝากติดตามผมด้วยแล้วกันนะผมจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะครับผม รู้สึกว่าไลค์ช่วงนี้มันน้อยลงนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าไลค์เยอะผมก็จะมีกำลังใจไง bye bye ครับผมสวัสดีครับ